กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมและผู้ติดตามนะคะ ยโสธราสิริภาประภากรทุกๆท่านนะคะ ถอดแว่นก็ได้เนาะใส่แว่นถอดแว่นอยู่นี่แหละนะคะ วันนี้ก็วุ่นวายทั้งวันนะคะ มีประชุมนะคะ ไม่ว่าแต่ภาคเช้านะคะ ก็ออกพื้นที่วิจัยนะคะ จนถึงภาคบ่ายนะคะ ก็จะเป็นโรงเรียนบ้านดงมันนะคะตำบลคอโคอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์ ซึ่งวันนี้นะคะได้ลงพื้นที่นะคะในวันที่ 9 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 นะคะในเวลา 13 นาฬิกานะคะก็จะมี พิธีที่สำคัญเรียกว่าประเพณีแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษนะคะของกลุ่มชนชาวไทยเชื้อสายเขมรณนะคะโรงเรียนบ้านดงบันตำบลคอโคอำเภอเมืองสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์นะคะซึ่งได้มีพิธีกรรมนะคะแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษ ซึ่งถือว่าเป็นกิจกรรมของ โรงเรียนนะคะเป็นผู้จัดซึ่งผู้เข้า ร่วมในพิธีกรรมนะคะก็คือครูนะคะทุกท่านเลยนะคะแล้วก็นักเรียนนะคะของโรงเรียนทุกคน นะคะทั้งหมดเลยนะคะได้จัดกิจกรรมสำคัญนะคะโดยมีขั้นตอนในพิธีกรรมได้แก่ไม่ว่าแต่จะเป็น 1นะคะการเตรียมเครื่องเซ่นไหว้นะคะ2นะคะผู้ประกอบพิธีกรรมนะคะก็คือคุณครูน้ำผึ้งเมืองสุรินทร์นะคะ3ผู้ร่วมในพิธีกรรมนักเรียนตลอดจนถึงคุณครูด้วยนะคะขั้นตอนของกิจกรรมแซนโดนตาเนี่ยนะคะมีการแห่นะคะโดยนำ โดยเครื่องดนตรีแบบพื้นบ้านเขมรถิ่นไทยนะคะแล้วก็มีขบวน แห่นะคะเครื่องบูชาเครื่องเซ่นไหว้นะคะเครื่องบวงสรวงนะคะมีการตั้งนะคะแถวนะคะอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยนะคะ ดังนั้นในการที่เราลงพื้นที่ครั้งนี้ทำให้เราได้เห็นถึงความเข้มข้นทางวัฒนธรรม และก็ความแข็งแกร่งนะคะทาง วัฒนธรรมนะคะประเพณีท้องถิ่นนะคะเพื่อที่จะนำไปสู่การพัฒนาเป็น หนังสือหรือตำรานะคะที่ใช้ประกอบในการสอนตามโรงเรียนที่มีการจัดนะคะประเพณีแซนโดนตาบูชาบรรพบุรุษนั่นเองนะคะ ดังนั้นนะคะอาจารย์ยโสธรานะคะวันนี้ก็ได้รับการตอบรับจากผู้อำนวยการนะคะณววิทย์นะคะดีสมนะคะที่ท่านได้ เมตตานะคะในพื้นที่ตลอดจนถึงในการจัดนะคะจัด ขั้นตอนจัดกระบวนการจัดรูปแบบจัดพิธีกรรมต่างๆนะคะที่มีความจำเป็นและมีความสำคัญ เพื่อให้ผู้วิจัยเนี่ยได้ลงเก็บข้อมูลนะคะดังนั้นการที่เราจะสร้างรูปแบบการพัฒนานะคะการเรียนการสอนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเราไม่สามารถหนี การเก็บข้อมูลได้เลยนะคะโดยเฉพาะข้อมูลเชิงประจักษ์ที่มีการสัมภาษณ์การสอบถามการมีส่วนร่วมนะคะการสังเกตการณ์นะคะสิ่งเหล่านี้มีความจำเป็นสำหรับ จิต จินตนาการนะคะของผู้เขียนเป็นสำคัญว่าเมื่อผู้เขียนได้เห็นรูปแบบเห็นองค์ประกอบเห็นลักษณะเห็นขั้นตอนเห็นกระบวนการของพิธีกรรมแล้วนะคะก็จะสามารถที่จะวางกรอบนะคะต่างๆนะคะทั้งตัวที่มีอยู่แล้วและก็ทั้งตัวที่ขาดหายไปนะได้ดังนั้นสิ่งที่จำเป็นและสำคัญมากที่สุดสำหรับการวิจัยนะคะในทุกๆแนวไม่ว่าจะเป็นเชิงปริมาณก็ดีหรือไม่ว่าจะเป็นเชิงคุณภาพก็ดีนะคะโดยเฉพาะเชิงคุณภาพด้วยหรือ method ด้วยก็ตามนะคะการลงพื้นที่เป็นสิ่งที่สำคัญการมีส่วนร่วมเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็ การได้สัมภาษณ์แบบเชิงลึกนะเป็นสิ่งที่สำคัญและจำเป็นสำหรับนักวิจัยหรือผู้วิจัยนะคะเพื่อให้มองเห็น โครงสร้างต่างๆตลอดจนถึงการนำภาพนะคะการ บันทึกนั้นนะคะไว้ใน ภาคผนวกนะคะของการวิจัยในแต่ละเรื่องนั้นนะคะซึ่งถือว่าเป็นภาพที่ถ่ายเองเป็น originality เป็นภาพต้นฉบับนะคะภาพที่ผู้วิจัยนะได้ จัดการนะคะในจัดการในการถ่ายภาพนั้นขึ้นมาในการประกอบในการวิจัยนะคะดังนั้นการวิจัยครั้งนี้มีความสำคัญอย่างไรนะคะก็จะมีความสำคัญอยู่ประมาณ4ตัวนะคะ1นะคะเรา ต้องการที่จะศึกษานะคะ เราต้องการที่จะศึกษานะคะบริบทการสอนประเพณีท้องถิ่นที่เป็นประเพณีซานโนตาใน รอบนะคะ area ของจังหวัดสุรินทร์นะคะตามโรงเรียนต่างๆนะอย่างเช่นโรงเรียนเมืองสุรินทร์โรงเรียนดงมันโรงเรียนตะตึงทะไงนะคะและโรงเรียนหนองโตงนะคะโรงเรียนอนุบาลเมืองสุรินทร์หรือโรงเรียนหลายๆอย่างนะคะทั้ง4ทั้ง5โรงเรียนนะคะว่า ในบริบทการสอนประเพณีท้องถิ่นเนี่ยนะคะใช้กระบวนการสอนอย่างไรนะคะมีกระบวนการสอนอย่างไรนะคะมีทักษะการสอนอย่างไรต่อผู้ถ่ายทอดนะคะ ค่ะก็สิ่งที่จะได้นะคะก็คือ 1 เราได้ทราบบริบทนะคะ 2 เราได้รูปแบบการพัฒนานะคะ 3 เราได้นำเอาไปใช้และก็ประเมินนะคะแล้วก็4นะคะเราได้ตัวชี้วัดดังนั้นถ้าตัวนี้นะคะเราสามารถทำแล้วมันมีผลนะคะมีผลต่อนักเรียนในทางระดับดีมากนะคะในเรื่องของการทำกระบวนการนะคะตั้งแต่ว่ากระบวนการนำเข้ากระบวนการนำเข้าเรื่องนะคะให้ดูวีดิทัศน์นะคะกระบวนการอื่นๆที่เราจะต้องสอดแทรกเข้าไปนะคะในเวลาที่กำหนดขึ้นเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีอย่างหนึ่งที่ น่าจะเป็นผลดีอย่างหนึ่งที่นะคะสามารถนำไปพัฒนา นะคะสามารถนำไปพัฒนานะคะ รูปแบบนะคะการทำเป็นตำราทำเป็นหนังสือประกอบการเรียนประกอบการสอนในชั้นเรียนในระดับต่างๆได้นะคะดังนั้นตัวนี้ก็ถือว่าเป็นวิจัยที่ค่อนข้างที่จะโอเคแล้วก็ค่อนข้างที่จะรู้สึกชอบงานวิจัยในแนวนี้เพราะว่าได้ไปใช้กับนักเรียนแล้วก็ได้มีผลในระยะยาวอย่างน้อยก็เป็นนวัตกรรมทางหนังสือนะคะที่จะให้นักเรียนได้อ่านได้ศึกษานะคะได้เป็นคู่มือกับครูอาจารย์ในโรงเรียนต่างๆด้วยเช่นเดียวกันวันนี้ก็เลยได้นะคะทำการลงพื้นที่การวิจัยในครั้งนี้ Happiness มากนะคะมีความสุขมากแล้วก็รู้สึกว่าได้ทำหน้าที่ที่ยิ่งใหญ่มากจริงๆกราบขอบคุณครับสวัสดีค่ะ